สวัสดีครับ ครัวคุณชิน อร่อยง่ายๆ สไตล์บ้านๆ เดี๋ยววันนี้ผมพาเพื่อนๆ ไปทำข้าวผัดแหนมกินกันครับ เพื่อนๆ คนไหนยังไม่เคยทำสามารถกดแชร์เก็บเอาไว้ทำตามได้เลยนะครับ ตอนแรกตั้งกระทะจุดไฟใส่น้ำมันลงไปครับ จากนั้นใส่กระเทียมลงไปผัดครับ ผัดให้กระเทียมส่งกลิ่นหอมเลยนะครับ จากนั้นผมจะใช้ไข่ไก่ 3 ฟองครับ รอให้ไข่ไก่เซ็ตตัวสักครู่นะครับ จากนั้นก็ยีๆ ไข่ให้แตกครับ จากนั้นใส่แหนมลงไปครับ จากนั้นใส่ข้าวสวยลงไปครับ ผัดให้เข้ากันครับ ใช้ทัพพีกดๆ แบบนี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าข้าวติดกันเป็นก้อน จากนั้นใส่พริกแดงจินดาลงไปครับ ตามด้วยแครอท ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย ผงปรุงรส ผมจะเติมเครื่องปรุงแค่สองอย่างนะครับ เพราะว่าแหนมเขาก็จะมีรสชาติอยู่แล้วนะครับ ปรุงแค่สองอย่างนี้ก็อร่อยแล้วครับ จากนั้นใส่หอมใหญ่ แล้วก็ต้นหอมลงไปครับ จังหวะนี้ผมจะใช้ไฟแรงเลยนะครับ ผัดทุกอย่างให้สุกได้ที่เลยนะครับ ระหว่างนี้หอมมากๆ เลยครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ไม่ยากนะครับ เพื่อนๆ คนไหนยังไม่เคยทำลองไปทำตามดูนะครับ อร่อยแน่นอน กระทะนี้สำหรับสามที่นะครับ สามารถแบ่งได้เป็นสามจานเลยครับ มีเพื่อนๆ คนไหนชอบทานข้าวผัดแหนมเหมือนกันบ้างครับ เพื่อนๆ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครัวคุณชินด้วยนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ